ครับผมต่อสุดท้ายไปครับผม มาคูณ25โผล่มาอีกแล้ว เอาดิ แต่25โผล่เป็น50อ่ะเนี่ยต้องมีคูณถึง50อ่ะไม่รู้แหละ โอ้โหไม่ถึง50ว่ะเฮ้ยแต่ก็ซัดเข้าไปอยู่ที่38,000โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมไปเริ่มมาอยู่กันในเกมซอมบี้นะครับผมมา ดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะครับผมตารางการจ่ายจะเป็นยังไงตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม ตารางการจ่ายคร่าวๆ scatter 3ตัวแล้วมีซื้อ feature นะครับผมมา วันนี้เรามาทุนที่ 1,000 บาทนะครับผมเราก็จะเล่นไปก่อน50ชิวๆไปเบรกกันไปก่อนนะครับผมแต่ถ้าสูตรไม่เข้าเดี๋ยวผมพาเข้าสูตรให้ด้วยนะครับผม ฉี่เข้าไปแล้วครับผมฉี่เข้าไปแล้วครับผมและฉี่เข้าไปแล้วครับผมคูณ3มา และรอต่อที่คูณ5แล้วเป็นคูณ8มาดิจะต่อไม่ต่อแล้วเป็นคูณ12แล้วด้วย แล้ว8คูณ12ก็20โอ้ บวกบวกกันไปบวกบวกกันไปบวกบวกกันไป บวกบวกกันไปต่อครับผม ฉี่เข้าไปครับผม ฉี่เข้าไปฮะ มาดิมาดิ แล้วไหลคูณ5เป็นคูณ10เป้งโอ้โห6,000ไหลปะโอ้โห หรือว่าจะไหลอีกนะครับผม 6,100นะครับผมมาขออนุญาตขยับ bet เลยนะครับผม ขออนุญาตขยับ bet เลย มาแล้วผมวายมาฉี่เข้าไปครับผม คูณ2ฮะ คูณ3ฮะ เป็นคูณ5เปลี่ยนเป็นคูณ10ตบเข้าไปครับผม200แต่ดอกนี้แตกเบานะแตกเบาหน่อยแตกเบาไปหน่อย มาครับผมวายมาอีกแล้วครับผม คูณเบาไปมาทำไมคูณแค่นี้ เฮ้ยสวยมาสวยจัด มาสวยจัดหน้าผู้หญิงมา โป้งคูณ2ไป 3,600โอ้โหนึกว่าจะ ไอ้สวยมาสวยนะผู้หญิงก็มาสวยนะ แต่แบบอยากได้คูณเยอะๆไงแบบลั่นๆอะไรเงี้ย ไม่ลั่นให้หน่อยเหรอ เอาแล้วหน้าผู้หญิงมาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้หน้าผู้หญิงหรือกล่องเลือดเปล่าโอ้โห10มาคู15ด้วยมี25ด้วยขอหน่อยเถอะ มาทำให้ดีใจ มาทำให้ดีใจเพื่ออะไร อยู่ๆก็มาทำให้ดีใจเฉยเลยมาผมขอดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายขอเป็น500เลยนะครับผมดอกสุดท้ายไปครับผม มาคู25โผล่มาอีกแล้ว เอาดิ แต่25โผล่เป็น50แล้วเนี่ยต้องมีคูถึง50อะไม่รู้แหละ โอ้โหไม่ถึง50ว่ะเฮ้ยแต่ก็ซัดเข้าไปอยู่ที่ 38,000ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you goodbye ครับผม กินนิ่ม